สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต e s t e l l a Tour and Travel ทัวร์ฮอกไกโดราคาพิเศษ 55,500 บาท โทร 095 252 8078
และตอนนี้เราอยู่กันที่ Changsha นะครับ
ครับผมแล้วเราอยู่ในร้านหน้าชีเป่าชาครับ
แหมชื่อน่ารักมากนะ
ชื่อ
เข้ามานี่เราสะดุดเลยนะฮะมันเป็นร้านที่แบบว่ามีสีสันเยอะแยะมากมาย
ครับผมมีของเยอะแยะมากมายทีเดียว
ครับ ใช่นี่ถ้าเกิดดูเป็นภาพมุมกว้างนี่คือของแบบแทบจะแบบเป็นพันชิ้นเลยนะฮะ
งั้นเราไปเดินเลือกหาของเลยไหม
ใช่ครับผมไปเดินดูกันดีกว่า
ตามพวกเรามาเลยครับ เก็บโอเค
เราเคยเดินทางด้วยกันมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะไกลจะไกลแค่ไหนก็ไป ด้วยกัน และเราไม่คิดที่จะหยุดค้นหาสิ่งใหม่ๆ อยากให้คุณได้ลองไป ยังมีดวงดาวที่สวยงามจับตา ยังมีท้องฟ้าและท้องทะเลที่ไม่เหมือนเก่า ยังมีผู้คนอีกมากมายให้ออกไปเจอ
ใช่ที่เคบุรี
ด้วยรอยยิ้มคำทักทายโลกใบนี
อ๋อนี่ไฟแช็ก้
ยังมีอะไร
ไฟแช็ก
ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ
อะไรครับเนี่ย
หีบครับ
ไหนเปิดหน่อยครับ
ปึ๊บอ่ะเปิดครับ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
เปิดอีก
เฮ้ย
สามชั้น
สามชั้นสวยดีนะ
Whoa, let's go to the party, yeah. Whoa.
นี่กดทีเดียวนี่ 1 2 3
The Ultimate, the Ultimate, oh baby. The Ultimate, the Ultimate, the Ultimate.
และอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าที่นี่นะฮะขึ้นชื่อเรื่องผ้าผ้าปักมากๆนะฮะ
ครับผม
นี่เป็นผ้าผ้าปักที่ปักโดยชาวม้งเลยครับ
ครับผมแล้วก็จะใส่กรอบให้สวยๆเลย
ถูกต้อง
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำยังไงถึงจะได้งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่าถ้ำประตูสวรรค์อยู่ที่ภูเขาใด พิมพ์ U1 ภูเขาเทียนเหมินซาน พิมพ์ U2 ภูเขาไท่ซาน ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 7 27 และ 74 จะได้รับภาพผ้าปักจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม 2559 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook The First TV ไทยในสัปดาห์หน้า ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอย้ำนะครับ ส่ง SMS กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากครับ
ครับผมและก็อย่าลืมนะฮะกับของรางวัลยิ่งใหญ่จาก The First นะครับผมจัดเต็มแน่นอนกับการมาบินฟรีเที่ยวฟรีกินฟรีอยู่ฟรีแบบพวกเราถึงประเทศจีนเลยนะครับผมไปดูกันนะฮะว่ากติกาเป็นอย่างไรครับ
เที่ยวสุดโลกแบบฟรีๆ กับ The First Ultimate เพียงคุณดูรายการและร่วมตอบคำถามในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ให้คุณร่วมโหวตว่าคุณอยากไปเที่ยวที่ไหนในสาธารณรัฐประชาชนจีนมากที่สุด พิมพ์ที1หุบเขาอวตาร พิมพ์ที2ประตูสวรรค์เขาเทียนเหมินซาน พิมพ์ที3หมู่บ้านฟงหวง ส่งคำตอบมาที่ 4838323 คำตอบใดที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จะนำรายชื่อผู้โชคดีที่ส่งคำตอบนั้นมาจับรางวัล เพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้รับแพ็กเกจท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ที่นั่ง ร่วมเล่นสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ถึง 6 กันยายน 2559 จับรางวัลครั้งที่ 3 ในวันที่ 7 กันยายน 2559 ประกาศผลในวันที่ 11 กันยายน 2559 ภายในรายการ The First Ultimate รวมมูลค่าของรางวัลครั้งที่ 3 ทั้งหมด 2 รางวัล มูลค่า 49,800 บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV ไทย แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ
ครับผมและท้ายสุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทำให้เราสองคนมีทริปดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณข้าวไทยตราพันธุ์ดีครับ
Index Living Mall เครื่องสำอาง Estee Lauder ครับ
และเสื้อผ้าแก๊ปครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของ The First Ultimate ด้วยนะครับ
ครับผมและทริปหน้าเรายังอยู่ที่จีนนะครับผมและวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอยยิ้มคำทักทายโลกใบนี้ยังมีอะไร
ไป ไป 再见。
ออกไปค้นให้ผ่าน
ผ่านพ้นไปแล้วกับทริปท่องเที่ยวไต้หวันสุด Exclusive ในราคาสุดพิเศษ ตามรอยรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก การเดินทางไปไต้หวันครั้งนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริง ๆ ครับ เพราะนอกจากจะได้สัมผัสกับสถานที่สำคัญๆที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของประเทศไต้หวัน ว่าแล้วเราไปแอบดูกันสิว่าในทริปนี้เราไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้าง
โลกใบนี้ยังมีอะไร ออกไปค้นให้ผ่านไปให้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจลอง
และแล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับแพ็กเกจท่องเที่ยวฟรี และในทริปนี้จะสนุกแค่ไหน เราลองไปฟังความรู้สึกของผู้โชคดีกันว่า พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างในทริปนี้
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากกรุงไทยแอคซ่านะครับแล้วก็รายการ The First Ultimate นะครับที่ทำให้ผมนะครับเป็นผู้โชคดีในหนึ่งคนเนี่ยนะครับได้มาร่วมกิจกรรมในทริปไต้หวันครั้งนี้นะครับก็ มีความสุขแล้วก็ประทับใจมากๆกับทริปครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ากิจกรรมดีๆจากรายการ The First Ultimate มานะครับก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ร่วมสนุกเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะได้มาเที่ยวกันอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ทางกรุงไทยแอคซ่าแล้วก็รายการ The First Ultimate ที่ให้ได้มาในร่วมทริปไต้หวันนี้ ก็รู้สึก มีความสุขดีครับสำหรับความสนุกสนานที่ได้กับทริปนี้ มีความ exclusive ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าได้ไปในที่ที่เราไม่ได้ไป หรือไปในที่ที่คนอื่นเขาไม่ไปแล้วเราได้ไปกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทางใต้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของไทเป ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะร่วมในทริปต่อๆไป ก็ขอเชิญให้ร่วมสนุกกับรายการในส่วนของ The First Ultimate ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากไปเที่ยวแบบสุดโลกกับรายการ The First Ultimate ไม่ยากเพียงคุณชมรายการ และร่วมสนุกไปกับเรา เท่านี้คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปครับ
ให้พาคุณไปได้เจอ
พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ กินอยู่แบบ 5 ดาว 6 วัน 5 คืนที่จะพาคุณไปตามรอยรายการ ยังดินแดนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอารยธรรมของโลกที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปชมทัศนียภาพที่สวยงาม รายล้อมด้วยขุนเขาที่หุบเขาอวตาร ต่อด้วยพาคุณไปสัมผัสสวรรค์บนดิน ที่ถ้ำประตูสวรรค์ณเขาเทียนเหมินซานและพาคุณไปต่อเพื่อไปชมโชว์จิ้งจอกขาว ซึ่งเป็นโชว์ที่ขึ้นชื่อของเมืองจางเจียเจี้ย ต่อด้วยพาคุณไปหมู่บ้านฝงหวง ที่มีโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่ตกทอดมาจากราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง ต่อด้วยพาคุณไปถนนคนเดินหวงซิงลู่ เพื่อให้คุณช้อปปิ้งเลือกสินค้าหลากหลายชนิด ปิดท้ายด้วยพาคุณไปลิ้มรสอาหารจีนแบบ 5 ดาว และพักโรงแรม 5 ดาวทุกคืน ทั้งหมดนี้กับราคา 41,500 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 26,900 บาท ย้ำอีกที 26,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น เพียงคุณโทรเข้ามาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอด หมดนะครับ
ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party, The First Ultimate, The First Ultimate, oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin Tiwi.